หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ เอาฉันไปอยู่ด้วย เฮ้ เสียงอีหยังแวบๆ วะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ กูมีพระเด้อ ก็บ่มีหยังเด้อล่ะเนาะ ไปดีกว่า <coughs> เฮ้ เสียงหยังวะ เสียงหยังวะ นั่น ชัดแจ้งแดงแจ๋เลย ฮะ อีหยังวะนั่น วะ ลาบูบู ของไผวะ คือเอามาถิ่มทั่วทีปทั่วแดน ของมีราคา จ้องตาฉัน จ้องตาฉัน เอาฉันไปอยู่ด้วย เอาฉันไปอยู่ด้วย โอเค อะชืบ ว้าย อาจ้า ไปไกลๆ เลย ไอ้ตุ๊กตาไร้ประโยชน์ ไอ้เด็กบ้า เตะไม่ให้เกียรติชื่อเสียงความดังของข้าเลย ทำไมนะ ทำไมเราถึงสะกดจิตไอ้เด็กคนนี้ไม่ได้เลย หรือว่า แงก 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 กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวกลับช้า โดนแม่ด่า เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ลาบู ลาบู ลาบูบู ลาบู ลา
จังหวะนี้แหละไอ้เด็กบ้า
ลาบู อาแช เกาะกระเป๋ากลับไปเลย เออ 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 โอ้ หมอนี่คือเฮ็ดคือแท้วะ เอาตุ๊กตามาห้อยทางหลัง เฮ้ย บักสมศักดิ์ มึงสิฟ้าวไปไส หัดแต่หูหนวกนี่ยิ่งเนาะมึง อ้าว บักไฝ นึกว่าใครที่ไหน ไฝเพื่อนรักนี่เอง กิ้วกิ้วกิ้ว มึงมายืนดำหยังอยู่นี่ บักไฝ เออ กูนี่ละบักสมศักดิ์ เอ้ย สมศักดิ์เพื่อนรัก มีของดีบ่ปันหมู่เล่นเลยเนาะ ของดีอีหยังวะ มันเป็นบ้าบ่บักอันนี้ เออ อีหยัง เออ เฮ้ ฮะ อีหยัง บ่เห็นมีหยังเนี่ยล่ะ เออ มึงเว้าดีๆ ดู ก่อนกูสิสูน ข้างหลังมึงนั่นน่ะ อีหยังอยู่ข้างหลังกู นี่เด้ ลาบูบู เฮ้ มันมาได้จั่งใดวะ